แจ่วเข้มขนาด
แม่นจะบอก
เข้มปลาแดก
เอาตี แม่นเข้มเจ้า ใส่ปลาแดก
ใส่หลายโพด
แต่ว่าปลาแดกมันหลาย นางกำลังซื้อปลาแดกลดราคาอีกต่างหาก
แม่น เขากินเบียร์ ไผมากินข้าวบาด
เอ้ย เกียบ เกียบ เกียบ
เข้มเลย
คนอยากก็กินเอา
เกี่ยวโหดจะแย่งเอ้ย
เข้มบ่
เออ
เอาน้ำซุปมาใส่
อุ๊ย หาครัว
จิ้มมึงเลยบ่
ก็ข่อยตักเต็มที่แล้วหั่นนี่
โอ้ ขอโทษ
บักนาวมันมีบักนาว อยากได้บักนาว
ไข่กองไข่
อ๋อ ถึงพวงไข่มันจะแดงเห็ดหล่น
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มา มื้อนี้เมนูแซ่บๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ ไอ้ไก่ใต้น้ำเด้อ หรือว่าอบไก่พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันนี่ แบบบ้านๆ ง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ฝากคอมเมนต์ให้เด้อ บอกไลค์ที่ห้างพี่น้อง มากินกันเลยพี่น้อง
กับน้ำลำไย ว่า
น้ำลำไยนี่
น้ำลำไย
เก๊กฮวยแซ่บๆ พี่น้อง ง่ายๆ เลย บ่มีน้ำจิ้มบ่ได้ บ่มีพริกบ่
เราบ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้ม
แม่นี่
ซื้อบักนาวเต้ เอาบักนาวมาเฮ็ดน้ำจิ้มติล่ะ บักนาวในถังไอ้ขวัญบ่
ใส่ไปได้เด้อ
ปกติมันต้องมีน้ำจิ้มเลย
แม่น
เออ ยายแดง ยายแดงเอาไปใส่ แซ่บอยู่เลย เบิ่งปลาหน่อยมากิน
แซ่บๆ เหมือนกันเด้อ FC ได้ไก่เหนียวพี่น้อง มาอบ พี่น้อง แซ่บเนาะ แซ่บอยู่บ่จ๊ะบ่
แซ่บอยู่
หนังไก่ทอด
ใส่มาจะใส่
ซื้อของเบน กินบ่เบิด
เจ๊แดงใส่น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้ม
จิ้มอะไร
น้ำจิ้มไก่
ไปขอไอ้แบงค์ดิ น้ำจิ้มหวานน่ะเหรอ
จะบ่ได้เฮ็ดแจ่ว
แจ่วน้ำจิ้มนี่แม่
บ่มีหอมเป็ดปน
อืม
ก็บอกให้ไอ้เจ้าเพียไว้จะกระบอกไว้
เมื่อคืนนี่กินเบิดบ่เจียวเปีย
เบิร์ด
บ่
เออพ่อจะกินเบิร์ดผู้เดียวนะ
เจ้าม่วงจับ
พ่อกับตีซีอะ
10 บาท อันนี้ไง
นั่งอยู่ Happy Birthday ลูกเราเราก็เลยกลับ กินจังหน่อย ย่าหาบอกเงาเวงในถังอ่ะ มีบอกเงาอ่ะ
บ่เจียวอันนี้ก็สิใส่น้ำดี
บอก
อยู่ใส่ถ้วยดอก ไปอีโต้ไอ้พ่อไอ้กินเดี๋ยวละเลย
ไม่ค่อยล่างไว้แล้วละถ้วยนะ เบิ่งห่วง
พี่เตะไปอยู่ไป
เออแล้วไม่ใช่บอก
โมเมนต์ปิติบ่
อืม
บอกไปเถอะจะปวด
ทุกอย่างใส่ไข่
ไม่ใส่ไข่
เอาเหรอ
ไม่พิษตรงนี้
ไม่ฟิตวันนี้ไม่ฟิต
ไม่พิษเพราะโปรแกรมไง
นะ
ไปปลาร้ามา
ต้นน้ำมานอน
คน
ก็พดเดี๋ยวว่า
มา ระวังตรงนี้นี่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 
เหรอ
นี่แหละ แก้วเข้มขนาด
แม่นจะบอก
เข้มปลาแหลก
เอาตี แม่นทุ่มเจ้าของข่อยใส่ประเดี๋ยว
ไปหลายโพส
แบบว่าประเด็กมันน้ายนางกำลังซื้อประเด็กลดราคาอีกต่างหาก
กระบอกใส่น้ำมัน
ข้าวได้ไงวะ
กินเบียร์บ่กินข้าว
แมนเขากินเบียร์ให้มากินข้าวแบบ
เกียบเกียบเกียบ โอ้
ต้องจิ้มที่แจ่ว
หนัง
คนอยากก็ไปกิน
จะไปแดกบ่
เค็ม
อะไร
คนอยากก็ไปกินเอา
เอา
เกี่ยวเหอะจะแย่งเลย
เข้มบ่
เออ
เอาน้ำซุปมาใส่ที่
อุ้ย ครัว
จิ้มมึงเลยบ่
ก็ค่อยตักเต็มที่แล้วหันนี่
โอ้ฉันขอโทษ
แบบหน้ามันนี่หน้าอยากแดกหน้า
กองไข่กองไข่
อ๋อถึงพวงไข่มันจะแดงเห็ดลน
บ่แม่นมันเฮียหน่วยเดียวซ้ำกับปัน
หน่วยบักง่ายหนึ่ง
บ่
เออมันเห็ดลน
เฮียเจ้าไอ้
คือโบราณเอาเลยเนาะ
มันลงทอพุ่น
ไปจก ไปจกมาสักจิตกมา
อ๋อ
ไปเฮ็ดไข่เฮีย
ที่ว่ามัน
ไข่อะไร
ไข่เฮียนี่
ไข่พวงเนี่ยเหรอ
เออ
สีบักใหญ่เลย
ไข่เฮีย
พ่อยผึ่งเว่าไปว่า
เฮียจะได้ก็เฮียเฮียไข่
พ่อยผึ่งเว่าไปว่า คือปลาร้าดีๆพุ่นถ้วยก็มีบ่เฮาเป็นคนมักง่ายพุ่นว่าเออมักง่ายน่ะตีลนโป๊ะลง
เดี๋ยวหัวเด้อว่า
แม่น
เลย
พอดีเฮียไข่
ของเราคนบางงาน ล่นโปะลงเลย
อืม
เบียร์ไม่หมดแล้วกินข้าวได้ไงครับ
ก็กินเบียร์กับข้าวอ่ะ
ป้า
ใส่น้ำตาลต้องหนาสิมันใส่อะไรบ้างแบบน้ำตาลมันเค็มแห้ง
อืม
อบแบบยังเค็ม
โอ๊กนี่ก็เข้มอยู่โอม
พอมันเค็มใส่หน่อยอบมันเค็ม เอาว่าน้ำซุปสีดำมาใส่หาย โอ้ยกินไปด้วย
โอ้ยกินจนมันสิเบิดแล้วยาย
กินเบิร์ดเบียร์ท้องคนจับ พ่อไอเสือด้วยพาบอกปากวันแบบว่าเตี้ยมึงอย่าซื้อมาเด้อกูบอกกินนะมึงได้ ฉันเห็ดกินน้อยเดียว สักผัก <laughs> หมอหวน นอนอยู่เทิงเตียงเซย สักพักขาวหอมแห้งฉันกินฉันกระเบเอิญน้องคนนี้ด่า สักพักใครไปซีบแน่ซีบไปซีบมามานั่งไก่หมอ เกิดเกิด ไอ้เริ่มซื้อถุงใช้หอยเลย แล้วก็ถุงปลาเจ้าบ่มี
ถุงอะไร ถุงปลาไม่มีอะไรวันนี้เอาไป
86
สองอัน
ที่ร้านพี่นะ46นะ ฟังให้มันจบก่อนนะคะ86ไม่มีไม่มีจริงๆไม่ซื้อมาเนี่ย ไม่ซีเรียสนี่มันไม่
สบายหกถุง
หนังเหมือนแสบเบิด
ชูรสรสดี